สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับและเกมนี้พี่จะมาเอาตัวรอดในโรงเก็บไม้เว้ยทุกคนนะครับเกมจะสนุกเข้มข้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยทุกคนนะครับและเพื่อนๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับอยากให้พี่เนี่ยไปเอาตัวรอดที่ไหนต่อนะครับลองคอมเมนต์พูดคุยบอกพี่หน่อยละกันนะครับเมื่อรับชมคลิปจบแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ให้พี่หน่อยละกันทุกคนปะลุย มาแล้วครับทุกคนและเกมนี้พี่ก็เลือกอาชีพ gambler เข้ามานะฮะโอ้โหสุ่มได้คันเบ็ดเมื่อเริ่มเกมโยนทิ้งแม่งเลยจังหวะนี้ <laughs> ตัดไม้ต่อทุกคน อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะสุ่มไฟครับสุ่มไฟสุ่มไฟ สุ่มไฟให้เลเวล3ทุกคนแล้วก็ออกฟาร์มตามระบบนะฮะไปสุ่มไปสุ่มไป เฮ้ยเลเวล3ละ อ่ะสุ่มไปครับสุ่ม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  ไปทุกคนออกฟาร์มต่อครับ อุ้ย bandage ฟาร์มไปฟาร์มมาครับ ถุงเต็มอ่ะกลับเข้ามาใส่ฟืนหน่อยแล้วกันแล้วก็ออกฟาร์มต่อทุกคน เป็นอะไรวันนี้กล่องนี้โอ้เป็นปืนสวยเลยแจ๋วเลยอ่ะฮะ กระเป๋าเต็มอีกแล้วว่ะทุกคน <laughs> เราอุ้ยโอ้โหโบ โอ้โหออกประตูมาก็เจอโบงับขาเลยนะฮะ ไอ้นี่ไงทุกคนเรามีขากระต่ายว่ะแลกกระเป๋าใบใหม่ก่อนเว้ย โอเคได้กระเป๋าใบใหม่แล้วฮะออกฟาร์มต่อฮะจังหวะนี้เฮ้ย คลินิกคลินิก อันนี้คือคลินิกนะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย bandage 2แผ่น3แผ่นว่ะทุกคนโอเคสวยเลยแจ๋วเลยเฮ้ยโอ้โหโบโบโอ้โหโบโบมึงมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โหมันมาดักทางเข้าประตูนะครับ อันตรายแบบนี้ อ่าฮะกลับมาใส่ฟืนใส่ไฟสร้างแผนธงสร้างแผนที่นะครับเดี๋ยวขอญาตล่าน้องตายหน่อยแล้วกันว่าตอนนี้ท้องหิวท้องหิว <laughs> เดี๋ยวอดตุย โอเค วิ่งฟาร์มต่อครับท่านผู้ชมเฮ้ยคลินิกอีกแล้วว่ะ อ่าฮะอุ้ยมีเค้ก เก้าอี้เหล็กนะครับไปย่อยให้หมด เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันอุ้ยเค้กอุ้ยเค้กเค้กเค้กกำลังหิวพอดีเลยทุกคน อ่ะไปครับหมดแล้วจังหวะนี้มีอะไรบ้างทางนั้นมี bandage ทุกคนมี bandage โอ้โหอยากเปิดกล่องไตโบมาสกัดดาวรุ่งแล้วเราก็เจอเค้กอีกแล้วว่ะโอ้โหท้องอิ่มแล้วจังหวะนี้ วิ่งฟาร์มกันแบบยาวๆทุกคนหมดเฮ้ยเฮ้ยน้ำมันน้ำมันเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 โบใจเย็นโบพี่ใจเย็น โอ้ยถังน้ำมันตกไปหนึ่งถังทุกคนเจอโบลุมกัดนะครับ โหแล้วดูมันตามดูมันตามดู <laughs> ไอโบโอ้โหมึงก็ตามได้ตามดีนะฮะ เฮ้ยถังน้ำมันเฮ้ยล้อเหล็ก มีโบป่าวะห้องนี้ มีถังน้ำมันนะปกติห้องนี้จะมีไอโบนะครับ อ่าฮะ กระเป๋าเต็มแล้วว่ะทุกคน25ช่องนะครับเราต้องกลับฐานแล้วจังหวะนี้ โอเคมา กลับมาใส่ฟืนใส่ไฟครับ อะไรที่ย่างแล้วกินได้ก็กินให้หมด กองไฟเลเวล5แล้วท่านผู้ชม และคืนนี้ก็เป็นคืนที่3นะครับฝนดาวตกอุกกาบาตโผล่ว่ะคืนนี้ วิ่งอยู่กลางป่าทุกคนหนีไอโบเหมือนเดิมนะฮะ ขึ้นไปบนบ้านนี้อาจจะเจอของดีนะฮะ มีอะไรบ้างโอ้ถังน้ำมัน โอ้ถ่านโอ้กล่อง <laughs> เปิดกล่องเปิดกล่อง โอ้ดูดิแผ่นดินไหวเว้ยทุกคนแผ่นดินไหว ได้ปืนไรเฟิลนะครับสวยเลยแจ๋วเลย นะฮะ อ่ะไปเดี๋ยวเรา มาบู dungeon กันท่านผู้ชมนี่ก็คือ dungeon level 1นะครับ มาฮะ โอเคผ่านแล้วจังหวะนี้ เก็บมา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  เก็บมาเก็บมาเก็บมา อ่าฮะ เปิดกล่องดูดิ5เพชรอยู่แล้วฮะกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากล่องแดงเราจะได้อะไรนะครับ กล่องแดงเป็นโอ้แจ๋วเลยได้เรื่อยได้เรื่อยทุกคน มาช่วยเด็กคนที่1ดีกว่าทุกคนนี่ครับด้วยเลื่อยไฟฟ้าครับแงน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  <laughs> เฮ้ย อย่าเอาคลิปพี่ไปแชร์ให้ Watch Dog ดูนะน้องๆนะตอนนี้เขากำลังเป็นกระแสอยู่นะ <laughs> เอาคลิปพี่ไปแชร์ให้ Watch Dog นะพี่ครับพี่ครับช่อง SiiPlay ทารุณสัตว์ครับ <laughs> เอาเลื่อยไฟฟ้า <laughs> ทารุณสัตว์ครับอะไรประมาณนั้น <laughs> และนี่ก็คือโรงเก็บไม้เว้ยทุกคนโรงเก็บไม้ขนาดใหญ่นะครับที่เราจะเข้ามาอาศัยอยู่ก็ เข้าง่ายออกง่ายนะครับจังหวะนี้ ก็ไม่ต้องเปิดประตูทุกคน ปลอดภัยร้านเปอร์นะครับ นี่ครับ จองเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปทำกองไฟเลเวล6กับช่วยเด็ก4คนก่อนละกันนะฮะตอนนี้กองไฟเราก็เลเวล6ไปที่เรียบร้อย ต้องเริ่มแผนการช่วยเด็กแล้วแหละเพราะว่าเรายังไม่ได้ช่วยเด็กเลยนะฮะฟาร์มจนของเริ่ม full และเลื่อยไฟฟ้าเราก็ได้มาแล้วนะฮะตอนนี้นะอ่ะ เหมือนเดิมทุกคนเกมนี้เราจะไม่สร้าง cooking นะครับเราจะไม่สร้างอาหารอัตโนมัติเราจะสร้างแค่แปลงแค่นั้นเองนะฮะเด็กที่เราช่วยมาเนี่ยก็ยังกองไว้ตรงนี้อยู่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเริ่มตัดไม้ก่อนแล้วกัน ตัดไม้สะสมท่อนไม้ฮะเพื่อที่จะสร้างเตียงใช่ปะ นี่ครับเฮ้ยกวางกวางยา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  <laughs> ยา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  เลื่อยแบกเลย <laughs> มันน่าทำให้เราเดี๋ยวสู้กับกวางได้ว่ะ ตอนนี้เราก็ตัดไม้แบบยาวๆทุกคนนี่ครับตัดไปตัดไป มีเลื่อยแล้วมันสนุกนะครับตัดไม้เพลินมาก ยอมรับเลยนะฮะ นี่ฮะงั้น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 ก็มาดิครับก็มาดิครับหา spear ไม่ได้ทุกคนเราก็เลยต้องใช้เลื่อยนะครับ เอาเลื่อยโยนเลื่อยแม่งเลย เข้าไปเข้าไปตอนนี้ก็วันที่12แล้วนะ นี่ครับสถานที่เดี๋ยวเรามาจัดแต่งสถานที่นิดนึงแล้วกันอะ เอาเนื้อนะครับเนื้อย่างมาวางแล้วตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาแบนเนตมาวางไว้ด้วยแล้วกันวางไว้บนชั้นได้ปะวะ มันน่าวางบนชั้นได้นะเพราะว่ามันเป็นชั้นใช่ไหมโอ้ยตกอ๋อนี่พี่รู้แล้ว ต้องวางแบบนี้นะครับนี่แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวนะแบบนี้เอียงตัวแล้วก็ เป็นไงหัวใสป้าทุกคน <laughs> นี่วางแบบนี้วางแบบนี้ นี่ครับต้องตะแคงแล้ววางแบบนี้เป็นไง โอ้โคตรเท่ โอ้โหอะวางอีกที่หนึ่งนะฮะแต่งให้มันสวยๆนี่เพราะเราต้องอยู่ในนี้ใช่ปะล่ะ โอเค อ่ะฮะ อือฮึอือฮึ <laughs> เฮ้ย พี่มึงคิดได้ไงวะพี่ เฮ้ยวางชั้น2บ้าง นี่ครับกระโดดแล้วก็กดทิ้งเป็นไงทุกคนเฮ้ย โคตรเฟี้ยวนะครับโคตรจ้าบ อ่ะฮะ ชอบกันปะเดี๋ยวปลูกในนี้ไม่ได้ว่ะ ปลูกในนี้ไม่ได้นะครับเราวางแบบแปลนแบบนี้ไม่ได้ ชั้น2มันยังว่างอยู่เดี๋ยวนะ อ่าฮะตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ พี่จำได้ว่าพี่มี bandage อยู่เดี๋ยวทิ้งนี้ก่อน นั่นไง bandage อ่ะฮะเดี๋ยว วางชั้น2นี้ ปั๊บได้ปะ ปั๊บ เฮ้ยทุกคนโอ้โห อย่างชอบอะครับ <laughs> ชั้นวางของมันจะได้ไม่ว่างเว้ย มาออกมากันทุกคนเช้าแล้วนะครับวันนี้ก็ <laughs> อุ้ยมันไถออกมากันเลยเหรอวันนี้ก็เข้าวันที่13แล้วทุกคนมาเริ่มปลูกแปลงแครอทกันดีกว่านะฮะ ปลูกไปครับปลูกไปปลูกไปปลูกไปตอนนี้ของเราก็เริ่มฟูแล้วนะฮะ ปลูกไปปลูกไปปลูกไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำรั้วต้นไม้ด้วยอ่ะฮะ โอเคมาเดี๋ยวทำการปลูกเลยดีกว่าทุกคนนี่ครับ ปั๊บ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 โอ้ เรียงกันสวยงามทุกคนตรงเป๊ะนะฮะ กลับมาดูฐานเราหน่อยดีกว่าตอนนี้พวกลัทธิก็ บุกฐานเราว่ะนะครับ จัดการมัน วิ่งล่อมันมาโดนกับดักที่เราวางเอาไว้นะครับเราจะได้ไม่ต้อง เสียลูกกระสุนทุกคนโอ้ยแต่ไอตัวแดงแม่งยิงเอายิงเอาเลยว่ะเดี๋ยวนะ อ่ะฮะเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวมานี่มานี่มานี่ มาวิ่งชนกับดัก โอเคสวยทุกคน อ่ะไปทำอย่างอื่นกันต่อดีกว่าครับ นี่ฮะจะมืดอีกแล้วว่ะ อ่ะฮะปลูกไปปลูกไปปลูกก่อนปลูกก่อน โอเค แจ๋วพี่ชายปลูกไปครับ วางตรงนี้ปลูกปั๊บ อ่ะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวนะโอ้มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ยังปลูกต้นไม้ไม่เสร็จเลยเพื่อนเฮ้ยกวางกวาง <laughs> กวางมากวางมากวางมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ถึง อ่ะฮะแล้วยังไงติดโอเคมันติดมันติดทุกคนมันติดมันติด เข้าดิวะเข้าดิวะเข้าดิวะฟับโอเค <laughs> เฮ้ย ทำอะไรข้าไม่ได้ละสิ เป็นไงทุกคนไอโบก็เข้ามาไม่ได้นะครับจังหวะนี้ นี่ฮะ อ่ะเช้าแล้วเราก็ออกมานะฮะจังหวะนี้เป็นวันที่15ทุกคนเอ้ยเป็นไง สวนของเราเติบโตไปที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกิน นี่ครับต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็เริ่มเจริญเติบโตฮะทุกคนมา ปลูกกันต่อปลูกกันต่อรั้วต้นไม้ทำให้เสร็จทำให้เสร็จ อ่ะฮะปลูกไปปลูกไปปลูกไปปั๊บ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  ปั๊บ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 อ่ะเดี๋ยวเราไปหากิ่งไม้มาปลูกต่อนะครับ เราได้กิ่งไม้มาแล้วทุกคนอ่ะฮะปลูกไปครับปลูกไป แถวนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะแถวนี้แถวสุดท้ายนี่ไง เสร็จแล้วครับปลูกไปปลูกไป รอมันโตก็ perfect แล้วจังหวะนี้นี่ โรงเก็บของไม้นะครับในวิกิเขาบอกไว้ว่านี่คือโรงเก็บของไม้เว้ยทุกคนอ่าฮะ รอต้นไม้โตทุกอย่างก็ perfect แล้วทุกคนนะครับที่เราจะอาศัยอยู่ให้ครบ99วันนะฮะหรือว่า99คืนนั่นเอง มา ครับตัวนี้ไปเพื่อที่เราจะสร้างเตียงไว้ทุกคนอ่าฮะ สร้างเตียงไปเลยนะครับ4เตียง โบ๊ะบะไปเลย ใครยังอยู่ไม่ถึง99คืนบ้างสำหรับ FC นะครับในช่อง SiiPlay สารภาพมาซะดีๆ <laughs> พยายามอยู่ให้ครบ99คืนนะครับ อ่าฮะ เทคนิคแนวทางต่างๆอยู่ในช่องพี่หมดแล้วนะครับจังหวะนี้อ่าฮะ มาครับ มาช่วยเด็กคนที่2ทุกคน โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะโดนไปดิโบโดนไปดิโบอ่าฮะ อ่ะเข้าไปช่วยเด็กคนที่2กันท่านผู้ชมหลังจากที่เราช่วยเด็กคนที่2เสร็จแล้วนะครับก็กลับมาแคมป์ต่อนะฮะที่โรงเก็บของไม้ของเราไว้ทุกคนนี่ฮะ บันไดสู่การเข้าฐานของเรา <laughs> อ่ะฮะมืดแล้วมืดแล้วโคตรไวเลยเดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนเอ้ยมาแล้วเอ้ยมีกวางแอบดูเราด้วยว่ะ <laughs> โผล่มาแต่ลูกตานะครับเองทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเพราะข้าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเว้ย นี่ครับดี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 ฟักทองที่เราเก็บเข้ามาได้ทุกคนเอามาวางไว้ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ยันว่างนะรอเช้าแล้วก็ออกมาทุกคนนี่ ออกมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวรอดทางออกมาจากรูนี้นะครับมันมีรูให้ออกอยู่เว้ยทุกคน อ่ะฮะเดินทางมาช่วยเด็กคนที่3ต่อครับจังหวะนี้มา โบ๊ะบะ โบ๊ะบะไปดิเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้โหปืนพกมันยิงไม่โดนนะครับ โบ๊ะบะไปดิสวยเลยพี่ชายนี่ฮะโอเค เก็บลูกกระสุนก่อน เฮ้ยกล่องแดงเป็นอะไรวะโอ้โหเป็นเลื่อย เราได้มาแล้วดิเลื่อยอ่ะโอ้ยเป็นเกาะดงเกาะแดงเป็นช็อตกันไม่ได้เหรอพี่ชาย ไป มาครับมืดอีกแล้วทุกคนยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> แม่งมืดไวมากอ่ะ เดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมานะครับโอ้โหว่าจะเอาเด็กไปปล่อยเดี๋ยวนะ วิ่งกลับไปแคมป์ก่อนตอนนี้ ขึ้นมาทางนี้ครับ จริงๆเราก็มีรูให้เข้านะแต่เราไม่เข้าทางรูนะครับเรากระโดดเข้ามาแบบนี้ทุกคน <laughs> เฮ้ยกวางกวางกวาง คืนนี้เป็นคืนของกวางนะครับเดี๋ยวเรากระโดดเข้าบ้านเราดีกว่า เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมึงตามมาทำไมล่ะเพื่อน โอ้โหโอ้เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนอุ้ยโดนไปทีนึงติดยังติดยังโอเคติดยังติดยังโอเคมันติดแล้วทุกคน มันติดแล้วมันติดแล้ว อุ้ยไอโบ มึงทุกงานเลยโบ เดี๋ยวนะ เราเข้าทางนี้ได้ปะวะเดี๋ยวลองเข้าทางนี้ดูนะครับ เข้าได้ปะ ตรงนี้มันหนาไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะทุกคนโอ้เข้าไม่ได้ว่ะคือมันเป็นมันหนาไปทุกคนถ้ามันหนาไปมันก็เข้าไม่ได้นะครับ อ่ะก็ต้องอยู่แบบนี้ยันหว่างหรือเปล่าโบก็มาเรื่อยๆเลยทุกคน เราคิดผิดนะครับ <laughs> เราคิดผิดที่กระโดดลงมานะ เฮ้ย แบนเนตก็หมดแล้วดิอ่ะ กินก่อนกินก่อนจังหวะนี้ ยัง <laughs> มีเวลามากินแครอทด้วยนะฮะ เมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย โอ้โหไอโบก็มาตลอดเลยนะครับ เราไม่ได้อยู่ในบ้านไงมันก็เลยสปอนมาเรื่อยๆไงทุกคน กระเป๋าก็เต็มลองเข้าอีกทีหนึ่งดิ พี่ว่าเข้าไม่ได้แน่เลยเข้าไม่ได้จริงๆครับมันหนากำแพงมันหนามันเลยเข้าไม่ได้เว้ยทุกคน อ่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอ๋อ <laughs> ไอโบ โอ้โหไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับไอโบวะเนี่ย โอ้ยเช้าพอดีทุกคน <sighs> รอดแล้วเรา <laughs> แบนเนตเราแม่งหมดด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเอาเด็กไปปล่อยในฐานดีกว่า มาครับมาแล้ว เราถือโอกาสย่างเนื้อด้วยเลย มา เนื้อที่เก็บมาทั้งหมดนะครับมาถึงเวลาช่วยเด็กคนที่4เว้ย โป่งปังโป่งปังไปคุณผู้ชม จริงๆเราจะสร้างกับดักมาช่วยเด็กก็ได้นะครับ แต่กับดักทุกวันนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจ เดี๋ยวมันก็บั๊กเดี๋ยวมันก็ไม่บั๊กนะฮะ <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่า โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ่าฮะ อ่ะ ไรเฟิล2กระบอกสลับยิงกันไปตอนนี้ คือไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพี่ถึงถือไรเฟิล2กระบอกได้นะครับ <laughs> เกมนี้นะครับพี่อัดก่อนที่ตัวเกมมันจะอัปเดตนะ พี่อัดก่อนที่99คืนจะอัปเดตนะครับเฮ้ยกล่องแดงอีกแล้วว่า คือตอนเนี้ยมันถือไรเฟิล2กระบอกไม่ได้แล้วทุกคนเข้าใจไหมเพราะว่าเขาปรับ เฮ้ยเป็นไรวะ คุณนายแน่เลยใช่ไหมโอ้โห เพราะว่าเขาปรับไอคอนข้างล่างแล้วนะครับเฮ้ยไอโบอยากกินคู่ในก็ไม่บอก หลังจากช่วยเด็กเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กลับมาแคมป์ที่เดิมเว้ยเพราะว่ามันจะมืดอีกแล้วนะครับ เข้าไปก่อน อยู่ในนี้แหละนะครับคืนนี้ เอาชีวิตรอด ในโรงเก็บไม้ของแท้นะฮะจังหวะนี้อ่ะ นี่คือเนื้อที่เราไปย่างมาทุกคนไอ้นี่คือสเต็กหมี่นะเว้ย ฮะ เก็บมาเยอะอยู่พอสมควร สเต็กหมี่สเต็กหมี่ และในที่สุดมันก็เช้าแล้วทุกคนนะฮะเราได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเข้าสู่วันที่52เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพชรก็ได้รับมาแล้ว2เม็ดเว้ย เรามาออกจากโรงเก็บไม้กันดีกว่าทุกคนไปออกไปหาอะไรทำกันต่อนะครับเช้าแล้วออกไปสูดอากาศเอ้ย ไม่ใช่แล้วเพื่อนโอ้โห โอ้โห เศร้าเลยจังหวะนี้เผลอไปเปิดประตู1บานเว้ยทุกคน โอ้กำลังจะพิมพ์เลยนะครับกำลังจะพิมพ์เต้นน่ะไปเผลอกดประตูอ่ะ โอ้โหเซ็งเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ perfect เลยนะครับเกมนี้ไม่ perfect เลย แล้วไอโบมันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราเผลอไปเปิดประตูและทำลายกำแพงเลยก็แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกันนะครับ ผิดแผนไปแล้วนะตอนนี้มันผิดแผนไปแล้วนะ อ่ะเก็บมามืดแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่แบบนี้เว้ย เดี๋ยวเราจะอยู่แบบนี้นะครับเอาหน้าชนประตูไว้ดูดิว่าเราจะรอดหรือเปล่า ไอโบมันจะเข้ามาได้หรือเปล่านะครับกวางมันจะเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ลองดูดิ นี่ครับ เฮ้ย ไม่มีอะไรเข้ามาได้เว้ยทุกคน กูถามจริง หมาก็ไม่มารบกวนกวางก็ไม่มานะมันมองไม่เห็นเราเหรอ ใช่ปะ อ่ะ ตัดต่อครับตัดต่อเอาออกเลยเอาออกเลยเอาตรงนี้ออกด้วย เอากลับไปบดเผาๆครับที่เหลือ เก็บอ่ะมืดอีกแล้วทุกคน มาอันนี้คือคืนที่2นะที่เรายืนแบบนี้นะครับลองดูดิว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาทำร้ายเราได้ไหมนะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคน ปลอดภัยเฉยนะครับ แสดงว่าน้องๆเนี่ยที่สนใจจะเอาตัวรอดในโรงเก็บไม้นะครับ ก็สามารถทำได้นะ เปิดประตูเข้าไปเลยนะครับ เปิดประตู1บานพอแล้วก็ยืนแบบพี่นะครับ ยืนแบบนี้นะฮะ ไม่มีอะไรเข้ามาทำร้ายเราได้เว้ยทุกคน 99 คืนแบบสบายเนี่ยครับ เนี่ยพี่ยืนแบบเนี้ยจน 97 อ่ะทุกคนเนี่ยคืนสุดท้ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราลองออกไปดูหน่อยไหม เดินออกมาครับโอ้ยกวางตาแดงมาเลยว่ะ เดี๋ยวนะโอ้พอเดินออกมากวางตาแดงเลยนะฮะ ดูดิ เฮ้ยไอ้โบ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 มึงไม่เกี่ยวโบโบเดี๋ยวโบ เกินไปโบ โดนดิจิ้มจิ้มหอกจิ้ม เนี่ยทุกคน โอเค mission complete ครับ ใช้เวลาไป 123.37 ทุกคน123 นาทีนะครับกับอีก 37 วินั่นเอง เฮ้ย ถือว่าปลอดภัยอยู่นะ เปิดประตู 1 บานแล้วก็เอาหน้าไปจุ่มประตูอีก 1 บานนะครับ ก็ได้อยู่ ไม่มีหมามาแทะเรานะครับ ไม่มีกวาง <laughs> มาวิ่งไล่เรานะครับในเมื่อมันได้ 99 คืนแล้วก็เปิดประตูออกให้หมดเลยทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วใครอยากให้พี่ไปเอาตัวรอดที่ไหนจุดไหนนะครับ ลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปมาเดี๋ยวพี่จัดให้ทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้ครับ ไว้เจอกันเกมหน้าครับ สวัสดีครับ